สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูน้ำใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูน้ำใหญ่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ แล้วครูน้ำจะมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง มีนิสัยคึกคะนอง ชอบพูดโกหก วันหนึ่งเขานึกสนุกขึ้นมา จึงแกล้งตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะ ช่วยด้วย เมื่อชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจ จึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจอยู่ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น มีหมาป่าฝูงหนึ่งก็วิ่งมาไล่กินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก จึงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ ช่วยด้วย ชาวบ้านไม่มีใครมาช่วยเลยสักคน เพราะคิดว่าเด็กโกหกอีก ในที่สุดหมาป่าก็กินแกะจนหมด
เรามาฟังคำถามกันเลยนะคะ คำถามที่1เด็กเลี้ยงแกะมีนิสัยอย่างไรคะ 2 เด็กเลี้ยงแกะโกหกชาวบ้านว่าอะไรเอ่ย และข้อ 3 ในวันที่หมาป่ามากินแกะ ชาวบ้านเชื่อเด็กเลี้ยงแกะหรือไม่คะ เด็กๆ อย่าลืมตอบคำถามครูน้ำ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูน้ำและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย